ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับ จะอยู่ติดคลองน้ำสาธารณะนะครับ ยาวถึง สี่ร้อย เมตร อยู่ใกล้กับหมู่บ้านใกล้กับชุมชนนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินนะครับ จะอยู่ในเขตเทศบาลตำบลด่านคล้า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านด่านคนคบนะครับ ห่างจากวัดห่างจากโรงเรียนวัดบ้านด่านคนคบนะครับ มาประมาณ หกร้อย เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่ สอง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา โฉนดใบเดียวนะครับ อยู่ติดคลองน้ำสาธารณะยาวถึง สี่ร้อย เมตรนะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับตามรูปภาพนะครับ ตามขอบเขตที่ทางทีมงานของเราได้ตีเส้นไว้ให้นะครับ คลองน้ำบริเวณนี้นะครับ จะเป็น คลองน้ำนะครับ ที่ลำเลียงน้ำมาจากลำเชียงไกรนะครับ ความกว้างของคลองจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ลึกประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ มีน้ำสำหรับทำการเกษตรตลอดทั้งปี แปลงของเรานะครับ จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับถนนคอนกรีตนะครับ จะมีถนนคอนกรีตอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรานะครับ มีเสาไฟฟ้าอยู่บริเวณนั้นด้วยนะครับ สามารถมาสร้างบ้านนะครับ ทำเป็นบ้านสวนนะครับ ทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ ทำไร่นาสวนผสมได้นะครับ ดึงไฟฟ้าข้ามคลองนะครับ สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับ ภายในพื้นที่นะครับ ก็จะมีสระน้ำอยู่หนึ่งสระนะครับ เนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับ ความกว้างของสระนะครับประมาณ สี่สิบคูณแปดสิบ เมตรนะครับ สระน้ำที่อยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แปลงของเราจะหันหน้ามาทาง ทิศตะวันออกและทิศใต้นะครับ จะเป็นถนนสาธารณะเลียบคันคลองนะครับ ถนนกว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินของเราจะเป็นถนนดินอยู่นะครับ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางเจ้าของที่ดินจะทำเป็นนาข้าวนะครับ คลิปนี้นะครับจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ จะให้ท่านผู้ชมได้ชม แนวเขตนะครับ location รอบๆแปลงที่ดินนะครับ เป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับ ชุมชน บ้านด่านคนคบนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลด่านคล้า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ดินและน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ บริเวณนี้อาจจะมีดินลักษณะเป็นดินร่วนนะครับ เหมาะสำหรับทำการเกษตรนะครับ ดินดีมากเลยนะครับ อยู่ห่างจากชุมชนมาประมาณ หกร้อย เมตรนะครับ เป็นชุมชนบ้านด่านคนคบนะครับ ไฟฟ้าประปานะครับ สามารถดึงข้ามคลองเข้ามาได้นะครับ ห่างจากสถานีรถไฟหนองแมวนะครับ มาประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ บริเวณนี้จะอยู่ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอโนนสูงนะครับ ตลาดสดเทศบาลโนนสูง บิ๊กซีโนนสูงนะครับ โรงเรียนโนนสูงศรีธานี อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ หก กิโลเมตรนะครับ สำหรับโรงพยาบาลโนนสูงนะครับ ก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ ห้า กิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับ มาประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับ ตัวเมืองโคราชนะครับ ท่านใดที่ต้องการเดินทางมาจากตัวเมืองโคราชเพื่อมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ แปลงของเราจะอยู่ห่างจากบริเวณเซ็นทรัลโคราชนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร สี่แยกไฟแดงจอหอนะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ แปลงของเราจะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาประมาณ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับ เป็นที่ดินแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับ เนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่ สองงาน ห้าสิบสอง ตารางวานะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงนะครับ ในราคาไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาท เป็นที่ดินในเขตเทศบาลนะครับ คลองน้ำบริเวณนี้นะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ แปลงของเราจะมีแนวเขตติดกับริมคลองนะครับ ประมาณ สี่ร้อย เมตร ภายในแปลงที่ดินนะครับ ทางเจ้าของที่ดินนะครับ ได้ทำเป็นคลองไส้ไก่นะครับ เพื่อระบายน้ำนะครับ จากคลองนะครับ เข้ามาเติมใน สระน้ำที่อยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับ คลองไส้ไก่จะมีความกว้างอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ คลองยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ด้านนี้จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ อยู่ ก่อนถึงแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับสามารถขับรถนะครับ มาตามถนนสาธารณะนะครับ ปัจจุบันยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ ห่างจากถนนคอนกรีตมาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ จะเป็นถนนลูกรังสลับกับถนนดินนะครับ จะผ่านบริเวณ ฝายน้ำล้นบริเวณนี้นะครับ ก่อนถึงแปลงที่ดินของเราเพียง แปดสิบ เมตรแค่นั้นเองนะครับ วิวสวยบรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ เหมาะสำหรับ มาสร้างบ้านสวนนะครับ มาทำโคกหนองนานะครับ มาทำไร่นาสวนผสมได้ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมนะครับภายในแปลงที่ดินของเรานะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ แปดสิบ เมตรแค่นั้นเองนะครับด้านหน้า ถนนนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นถนนดินนะครับ เข้าไปอีก แปดสิบ เมตรนะครับถนนกว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ นี่นะครับคือภายในแปลงที่ดินของเรานะครับ จะเป็นนาข้าวนะครับอยู่พื้นที่บริเวณด้านหน้าบริเวณนี้นะครับพื้นที่บริเวณนี้นะครับจะอยู่ติดกับสระน้ำนะครับ ตามที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นสระน้ำเนื้อที่ สองไร่นะครับกว้าง สี่สิบคูณแปดสิบ เมตรนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ต่ำกว่าถนนเลียบคันคลองนะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เป็นที่นานะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยหกสิบหกเมตร นี่นะครับคือคลองหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับ แปลงของเรานะครับจะเริ่มจาก ขอบสระน้ำนะครับ ยาวตามคลองนะครับ จากทางด้านทิศตะวันออกนะครับไปจนถึงทิศใต้นะครับยาวติดคลองถึงสี่ร้อยเมตรเลยนะครับ สามารถเติมน้ำจากคลองนะครับเข้ามาไว้ในสระบริเวณนี้ได้นะครับแปลงของเราจะมีน้ำใช้นะครับทั้งน้ำสาธารณะนะครับและ น้ำที่อยู่ในสระน้ำของเรานะครับเป็นน้ำส่วนตัวของเราได้เลยนะครับ มาเลี้ยงปลามาทำการเกษตรนะครับ ทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ทำไร่นาสวนผสมได้ทั้งหมดเลยนะครับบริเวณนี้ดินและน้ำอุดมสมบูรณ์มากนะครับน้ำในคลองไม่แห้งนะครับคลองก็จะเป็นคลองน้ำไหลนะครับ อยู่ในเขตเทศบาลด่านคล้านะครับ ในพื้นที่ของบ้านด่านคนครบนะครับ ห่างจากวัดห่างจากโรงเรียนนะครับมาประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับ สำหรับฝายน้ำล้นนะครับจะมี อยู่สองจุดนะครับก่อนถึงแปลงที่ดินของเรานะครับ ฝั่งตรงกันข้ามกับคลองน้ำนะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับปัจจุบันยังสร้างไม่แล้วเสร็จดีนะครับในภายภาคหน้าจะมีการ ทำเป็นถนนคอนกรีตตลอดเส้นทางเลยนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามของเรานะครับตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรานะครับจะเป็น ถนนคอนกรีตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีเสาไฟฟ้านะครับอยู่บริเวณนั้นด้วยนะครับ เนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่ สองงาน ห้าสิบสอง ตารางวานะครับทางเจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงนะครับให้กับท่านที่สนใจนะครับต้องการพื้นที่บรรยากาศดีๆพื้นที่เงียบสงบนะครับเพื่อมาทำโคกหนองนานะครับมาทำไร่นาสวนผสมมาสร้างบ้านสวนได้นะครับดึงไฟฟ้าข้ามคลองเข้ามาสร้างที่อยู่อาศัยได้ บริเวณนี้จะเป็นทางด้าน ทิศใต้นะครับของแปลงที่ดินของเรานะครับ ทางด้านทิศใต้จะอยู่ติดกับคลองน้ำเช่นเดียวกันนะครับจะมีคลองไส้ไก่นะครับกว้างประมาณห้าเมตรนะครับที่ทางเจ้าของได้ทำไว้ ในโฉนดที่ดินของเรานะครับ คลองจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับยาวไปจนถึง สระน้ำส่วนตัวนะครับ เพื่อระบายน้ำนะครับที่อยู่ในคลองนะครับเข้าไปเติมยังสระนะครับ เดิมทีบริเวณนี้ทางเจ้าของจะทำเป็นกระท่อมพักร้อนนะครับ สำหรับเลี้ยงปลานะครับทำนานะครับทำไร่นาสวนผสมบริเวณนี้ด้วยนะครับ บริเวณนี้สามารถที่จะมา ทำเป็นสวนผลไม้ได้นะครับ มายกล่องคันคลองนะครับปลูกเป็นไม้ผลได้นะครับในร่องน้ำสามารถเลี้ยงปลาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับในช่วงฤดูแล้งนะครับเราสามารถที่จะระบายน้ำเข้ามาเลี้ยงปลาได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ